บ้านเนี่ยเป็นสถานที่ที่เราอยู่อาศัยแล้วก็เราต้องมีความรู้สึกว่า เรามาอยู่แล้วเราต้องมีความสุข ความสุขของเราแต่ละบ้านเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในบริเวณบ้านของเรานะครับ คำว่าทำอะไรก็ได้ในบริเวณบ้านของเราก็คือต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น อยู่อาศัยกันก็เรียกว่าแบบโบราณหน่อยพ่อเป็นคนโบราณอาจจะมีความรู้ว่าบ้านไม่ต้องมีรั้วรั้วบ้านก็คือเพื่อนบ้านนะครับ ผมศุภสัณห์ หนูสวัสดิ์นะครับเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลนาทวีจังหวัดสงขลานะครับและปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ในตำแหน่งรองเลขาธิการสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย จริงๆแล้วไม่ใช่แวะมาดูหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแรกนะ เราดูมาเยอะ เพราะการจะตัดสินใจซื้อบ้านแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่หลักในการคิดว่าเราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย หนึ่งทำเลที่ตั้งนะครับสองความสะดวกในการสัญจรไปมาสามเนี่ยเรามาพบเห็นแล้วถ้าเราเหยียบย่างเข้ามาไม่ว่าจะซื้อคอนโดซื้อบ้านหรือที่ทำงานที่ใดก็แล้วแต่เราจะมีความรู้สึกว่า นี่มันใช่นะ สิ่งที่ผมชอบ แบบบ้านที่นี่ถือว่าโอเค เป็นแบบที่ไม่โมเดิร์นจนกระทั่งเราจะลืมความเป็นไทยไปเลยนะครับแล้วเมื่อเรามาอยู่แล้วก็เจอเพื่อนบ้านที่ดีอะไรก็ดีเนี่ยก็คิดว่า มันใช้ชีวิตอย่างสุขสมบูรณ์อย่างสุขสบายนะ หมู่บ้านขนาดนี้ติดถนนใหญ่พระราม 5ราชพฤกษ์ก็อย่างที่ผมได้บอกแล้วว่าเราก็ศึกษามาพอสมควรนะถ้าเราไปดูคอนโดออริจินของที่เป็นเครือเดียวกันเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นคอนโดที่มีมาตรฐานพอสมควรเพราะฉะนั้นพอมาดูในหมู่บ้านเนี่ย เราเองก็ตัดสินใจคิดว่าตัดสินใจไม่ผิด มานะครับมาเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วเราจะมีความสุขร่วมกันนะครับ